สวัสดีตอนเช้าพี่น้องนี่แม่เพิ่นเอาผักมาบง ผักมันบ่ขึ้นไปเอาผักเฮียนยายจอยมาบง นานผักแม่กำลังสีงาม อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นานผัก มองนั่นล่ะแม่มันบ่มันบ่เกิดเนาะมันเป็นหยังคือบ่เกิด
ยังว่ามันเป็นหยังจังบ่
เอาอันผักคือคือกันกับอันนี้แท้แม่นี่
อันใด
นี่
อันนี้มันผักกาดอันนั้นผักกาดกวางตุ้ง
บ่อันพุ่นเด
อันใด
อันพุ่น
อันนั้นผักกาดขาวห่อ
โอ้ยอันที่เจ้ามาอันปลูกผักกาดหิน
ผักกาดหินผักกาดอันมันบ่เกิดนี่ล่ะอันเดียวว่านบ่เกิดนี่ผักกาด
บ่อันข้างล่างเจ้าเด้บัดนี้
อันนี้ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อม
เออ
ผักหอมป้อมก็บ่ค่อยเกิด
บ่ค่อยเกิดมันเป็นจั่งใดบุ
อืม ผักหอมป้อมก็บ่ค่อยเกิด เอายามานำอยู่บ่
บ่ พาเอายามาแล้วกูก็เลยกินก่อน
ข่อยก็ เออ กินน้ำข่อยอีกก็ได้
อืมกูกินอิ่มแล้ว
บ่ แม่กำลังบง แม่กำลังบงผัก ข่อยว่ามันคือกันอยู่เด้ล่ะนี่แม่ กับอันนี้
บ่มันคนละอย่าง
มันคือใบหินหินอยู่ซั่น
อืม
บ่แม่นบ่
อืม
เออ นี่เด้ผักอีตูเต็มอยู่พุ่นน่ะแม่พุ่น
แล้วมีแต่เบี้ยผักอีตู่แหล้วสิได้เก็บซุมนี้ล่ะกิน
เบี้ยผักอีตู อันหม่องพุ่นบ่ค่อยออกเฮาก็เก็บซุมจั่งซี้แล้วกินนี่
อืมเก็บซุมนี้ล่ะกิน
เออ นั่นหม่องหันข่อยว่าเจ้าสิได้เฮ็ดนานอันบักทั่วเจ้าเด้หั่น เฮ็ดอันคืออันอิหยังก็เฮ็ดห่านให้บักทั่วเด้หั่น ต้นสูงข่อยรดน้ำให้มันอยู่
อืม
งามก็ด้อ
บักถั่วข้าง
แม่น
สิได้เฮ็ดข้างให้มันล่ะแต่ว่าผักสิเฮ็ดทางล่าง
ทั่วข้าง
เที่ยได้เก็บกิน
เที่ยได้เก็บกินแม่นอยู่ดอกแม่ รถ แล่นวื่นวันวื่นวันอยู่พุ่นน่ะขี้ฝุ่นไงกุ๊บ นานเฮ็ดมาฮอดเถอะบุ
เบี้ยผักเสี้ยนก็มีเบี้ยผักเสี้ยน
ไส เออเออแม่เก็บไว้เด้อเบี้ยผักเสียนแม่
เบี้ยผักเสี้ยนบ่หลกมันเอาไว้เอาไว้ถ้าเอาแนวมันต่อไป
เอาไว้ถ้าเอาแนวต่อไป
ในมันขูลงเอามาปลูกไว้ในมันขูมันนั่นลง
เออ อันที่เจ้าปลูกไว้ปีที่แล้วบ่คือสองปีที่แล้ว
อืมเอามาหว่านว่างหั้นล่ะว่างหั้น
เออเออแม่นแม่นแม่นเจ้ามาหว่านวังหันปีวังหัน
อืม มาหว่านไว้มันบ่ได้เก็บกิน
มันบ่ได้เก็บกินแล้วก็เอาให้มันแก่เนาะ
อืม
เฮาสิได้เอาไว้ถ้าเฮ็ดส้ม
แก่ในมันก็นั่นบัดนี้ในมันก็โลนลงมาเรารดน้ำมันเลยเกิด
นี่ล่ะส้มผักแป้นส้มผักอิหยังก็ หนูมักมักมักกินเฮ็ดหยังนี่นี่ เวลาไปเฮ็ดส้มผักหั้นแหมแม่
ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยน เออ เวลาไปเฮ็ดผักเสี้ยนมักมัก แม่เพิ่นบงผักนี่วิธีบงผักไปถอนเอาผักที่มันใหญ่แล้วหนาๆจังซี่นี่ ถอนออกมาบงมาเสียบ เสียบใหม่นั่นผักซี่ก็บ่ค่อยออกเห็นบ่แม่
อืม เกิดจั่งใดมันเป็นบ่อยาก
ผักซี่ก็บ่ค่อยอยากจะเกิดบ่ค่อยอยากจะออก
ความสะอาด
บ่ได้เฮ็ดความสะอาดหลายมื้อมันก็เลย รกหลายบัดทีนี้มันซั่วสิเฮ็ดแล้วเด้บาดนี้กวาดแล้วกวาดอีก ดื่มกาแฟตอนเช้า กินกาแฟยามมื้อเช้าพี่น้อง
กูก็กินโอวัลตินแล้วกูกินข้าวแล้วแล้วกูไปกินโอวัลตินประมาณ
บ่
มื้อเช้าบ่ได้กินหยังอดอาหาร
อืมเพิ่นให้อดอาหารเนาะ
อืมอดอาหาร
เพิ่นว่าให้อดอาหารอดน้ำบ่ก่อนสิไปตรวจเลือดตรวจเยี่ยว
อดข้าวอดน้ำตั้งแต่หกโมง จนฮอดพู้นล่ะจนพู้นล่ะ
เออ
อดอาหาร
เสียงคุ้นๆแท้
เสียงใส
นึกว่าแม่นเสียงไอ้ ไอ้อือ
โอ้ยผักชีผักอันนี้ก็บ่เกิด บ่ดี มันหว่านใหม่ก็หว่านบ่ได้แล้วบ่แม่นเฮ็ดหนานหว่านใหม่ออกใหม่
เป็นหยังคันหว่านใหม่บ่ได้บ่
หว่านซ้ำแล้วเดะนี่มันบ่เกิด
เออสร้างมันเถาะแม่เฮากินบ่เท่าใดดอก
มันยังหว่านซ้ำแล้ว
พี่เอามาหว่านใส่เป็นหว่านใส่หนานข้างหลังเจ้าหั่นแหม ของอัน ของไอ้ไหมเลาก็ว่า มันก็บ่ค่อยเกิด
บ่ค่อยเกิด
เลาก็ว่าอยู่เลาว่าอั่นโอ๊ยยายปุ่นเลาอั่น คือปลูกหล้าแท้ปลูกช้าแท้คือนานได้กินแท้ว่าซั้น สงสัยสิปลูกช้าล่ะนี่ข้อยว่าเนาะ ปกติมันใหญ่พอเราได้เก็บกินแล้วแหม อันนี้มันทันได้ได้เก็บแหมก็สิว่า
อืม บ่ได้นั่นเราเราได้เกี่ยวปุ๋ยเดี๋ยวปุ๋ยมาหว่านบัดนี้ ปุ๋ยมาใส่
เอาปุ๋ยมาใส่
อืมสิไปเอาปุ๋ยมาใส่ซื้อปุ๋ยมาใส่
ผักอีตู่ผักอีตู่แม่หว่านไว้นี่เห็นบ่บ่ขึ้นซ้ำ
บ่ขึ้นเอาอยู่นี่ไป นี่ก็ได้
บ่เป็นหยังเอาไว้หั่นล่ะ
เพราะว่ามันมีอยู่อยู่นี่บ่มีก็บ่เป็นหยังบ่เกิดก็บ่เป็นหยัง
เออ นี่มันเกิดอยู่แต่ว่ามันบ่หลายนี่เห็นบ่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าต้นสิบต้นสิบเอ็ดต้นนับต้นได้เลยพุ่นน่ะเห็นบ่ อู้พุ่นน่ะแม่ผักอันนั้นแม่เกิดหลายอยู่เด้นี่ ผักอีหยังก่อนที่เจ้าว่า
ผักกาดหินนั่น
บ่นี่แม่อันอิน
โอ้ผักกาดอันนั้นผักกาดกาดขาวห่ออัน
เออ อันเนี้ยผักกาดขาวห่อ
อืมขาวห่อ
ผักกาดขาวห่อก็บ่บ่เกิดงาม
แต่ผักกาดขาวห่อก็เกิดบ่ดีปานใด
เกิดบ่ดี บ่ได้หว่านอันนั่นเนาะแม่เนาะตอนเนาะ
เดี๋ยวเสียวสาดมาอืมเอาสาดมาโปกไว้บ่โปกมันเหี่ยว
ดื่มกาแฟ อันนี้บ่สาดอันนี้บ่นี่เด้สาดอันนี้เด้
อืม บ่โปกมันถูกแดดมันเหี่ยว
แล้วหนูสิยื่นให้ หดก่อนบ่
หดแล้ว บ่ได้เอาสายยางมาสูบใส่ปี
บ่เป็นหยัง
มีสายยางมาสูบใส่
เอาสายยางน้อยมาซุบก็ได้ซั่นค่ะแม่สิซุบ
อืมมาสูบใส่กบ
อันอันนั้นก็หลุดดีดีแม่เฮ็ดจั่งใดคือบ่ให้มันหลุดเฮ็ดให้แหน่ ข้อยสิได้หด
ลวดแล้วต้องใส่ลวดแล้วลวดมาขัน
หั้นแหล้ว
ลวดขัน ถอดดูหลายมันกันหลุดบ่เศร้าหลุดบ่เศร้าจักเที่ยถอดดูหลายเที่ยวถอดเที่ยวนั่น
มันขอดดูต่อดูมัน
อืมมันถอดดู
บ่บ่ต้องถอดดอกบาดนี่
มันถอดดูมันเลยขันบ่อยู่
บ่ต้องถอดดอกบาดนี่เอาไว้จั่งซั้นล่ะ คันสิเอา อันนั้นไปตั้งก็ให้หย่อนสายยางลงถังดำโลด อ่ะหนูสิเอาน้ำหดให้
หดแล้วแล้วสิเอาสาดมาปก
อืมเดี๋ยวหนูสิเอาน้ำหดให้
ปุ๋ยมาใส่นี่ก็ แตกขึ้นงามขึ้นนั่นเพิ่น
หดผักให้แม่แม่เพิ่นก็สิได้เอา พอหดแล้วมันคือเหี่ยว <laughs>
อ๋อมันเหี่ยวแต่ว่ามันมันโยกน้ำน้ำมันถือ
ว่าพอหดแล้วมันเหี่ยว มื้อเช้านี่ก็หดแล้วเด้มื้อเช้านี่ก็เด้ หดแล้ว
หดตั้งแต่กูบงใหม่นี่ก็ได้หดตั้งซุปทุกบง
ระวังถูกน้ำเด้อแม่
เออกูเสียนั่นกูสิไปเอาอันสาดมาโปกกัน
อืม หดอันนี้ให้แม่หดให้มันชุ่มๆ อ่ะพอแล้วบาดนี้ โอ้กินซ้ำนี่ก็บ่เป็นหยังปีที่ที่แล้วกินจนเหลือ อันนั้นมันหลายโพดปีว่าหั่น ดินบ่งามปลูกหยังก็บ่งาม แดดร้อนแล้ว นี่ต้นบักฮุ่งดกดก <laughs> ต้นบักฮุ่งดกดกเหลือซ้ำนี่ล่ะนี่ นี่ พอได้กินอยู่ สองหน่วยเอามาตำเที่ยหนึ่ง <laughs> สองหน่วยตำเที่ยหนึ่ง เอาสาดไปให้แม่ ปิดผักกัน อ่ะ เอาสาดอันนี้ละปิด มันสิปิวบ่ฮะ
อืม
พุ่นเสียงเครื่องบิน รถก็แล่นวื่นวันวื่นวัน
ตกไว้เพราะบ่มันบ่ถูกแดด มันถูกแดดมันเหี่ยว
อืม เออ ปกจั่งซั้นก็ได้
อืม
จั่งซั้นก็ปกเบิดเลยก็ได้บ่
ปกส่ำนี้พอแล้ว
ปกปกส่ำนั้นบ่เออปกส่ำนั้นล่ะ
แล้วแล้วลกหญ้าก่อน
อืมรกหญ้าก่อน
ลกหญ้าสิเอาปุ๋ยมาใส่บัดนี้
มื้อแลงเอาปุ๋ยมาใส่ เอาปุ๋ยมาไว้พี่
เอาปุ๋ยอยู่นี่กูว่ามันมีอยู่มีบ่วะปุ๋ยยูเรียปุ๋ยขาวขาว
มีบ่ โอ๊ตโอ๊ตสิสิใส่ปุ๋ยอันนั้นบ่
เออเร่งปุ๋ยยูเรีย
โอ้ โอ้ใส่ปุ๋ยยูเรียก็สิบ่มีอยู่บ่ซั้นคันว่าปุ๋ยอันนั้นข้อยนึกว่ามันปุ๋ยขี้ควาย
ว่ามันกูซื้อมาไว้อยู่เดี๋ยวนี้
หนูนึกว่าแม่สิใส่ปุ๋ยขี้งัว
บ่เอาปุ๋ยมีฮอดเบี้ยบักพริกพู้นตั่วเนาะ
มีเบิดหั้นแหล้วหั้น
อืมพวกเบี้ยบักหุ่ง
เออ <laughs> สารพัด
ผสมประเสเบี้ย
เออสารพัดทั้งอัน
เทิงผักบุ้ง
ผักบุ้งจะแม่นหลาย
ผสมประเสผัก
นานเดียวได้กินบ่อึดบ่อยากคุณแม่อยู่ขาเจ้าก็มีเด้อผักอีตู่
อืมมีเบิดนะ
อืม
ได้ลกออกเบิดแล้วหญ้า
ผักชีก็มีแม่นบ่หั่นมีเบิดซุอย่าง สารพัดสารพัดผัก บงแล้วแล้วก็แม่เอาหญ้าออกบัดนี้ เก็บหญ้าไคอยู่หญ้ามันบ่อั่นขึ้นหลาย
ปล่อยให้มันขึ้นหลายมันเอายาก
แม่นคันขึ้นหลายเอายากอีหลีล่ะ
มันเอายาก มันแก่ มันรกยาก
มันบ่มีเวลาอยู่บ้านเนาะหว่างสามสี่มื้อห้ามื้อเนาะแม่เนาะ
อืม
มีแต่ออกงานบุญ บุญอิหยังก็บุญกฐิน บุญอันนั้นอันนี้ลอยกระทงบ่ว่างหัวก็สิมาว่างติเนาะหัวก็สิว่าง เอาข้อยมายืนตากแดดเฮ็ดหยังก็ฮึ
หยังมึงมายืนนี่ มึงมายืนเฮ็ดหยังแต่มันแดด
<laughs> ข้อยข้อยคือมายืนตากแดดแท้แม่ <laughs> เจ้าเป็นนางเอกช่องข้อยเนาะข้อยก็ยืนตากแดดแน่นแหล้ว
มันแดดมายืนตากแดด
อืมนางเอกช่องมื้อแลงสิจี้ข้าวจี่แบ่งเอาข้าวอยู่นี่ไปเด้อหนูสิได้
โอ๊ยข้าวอยู่หั้นก็เต็มกล่องอยู่
บ่
เออเต็มกล่องอยู่หั้นมึงสิบ่อั่นมากินข้าวซั้นบ่
ฮะ
บ่มากินข้าวซั้นบ่
นั่นแหละข้อยนึ่งอยู่นี่เด้ข้อยเฮ็ดแล้วแล้ว
มันแกงปลาสิแกงปลามื้อแลงสิแกง
ก็ แกงหนูก็ไปเอาแต่แกงปลามากินเพราะว่าข้าวอยู่นี่หลายอยู่หนูก็สิอุ่นเอา
อืม อืม ข้าวอยู่หั้นก็หลายอยู่
คันหลายเจ้าก็บ่ต้องมาหั้นแหล้ว
บ่มาดอกบ่ได้มาดอกเมียเมียอุ่นเอาโลด
เออ หนู หนูเฮ็ดหนูก็เฮ็ดเพื่อหมากับเพื่อหนูจี่ข้าวนำแกงต้มปลานำต้มปลาใส่ผักหยังก็รึแม่
อืม แกงปลา แกงปลาใส่ผักแกงขม
เออแกงปลา ใส่ผักแก่นขมบู๊ยหนูมักมักเดะ
ว่าซื้อปลาข่อไว้หั้นสามตัว
เออ
มื้อวาน
มักมักผักผักแก่นขม
กำลังอ่อน
เอาเอาปลาใส่
ๆว่างๆสิไปเก็บมาไว้อยู่ผัก
น้อยๆผักหลายๆคุยกิน เดี๋ยวมื้อมื้อหน้าสิไปเฮ็ดคลิปเก็บผักแก่นขมกับคุณแม่
มื้อหน้าบ่ได้หาเที่ยเพิ่นเกี่ยวข้าว รถเพิ่นสิไปเหยียบ
ก็มื้อหน้า สิไปมื้อนี้ซั้นติ สิไปมื้อนี้บ่
บ่ได้แล้วมื้อแลงพู้นล่ะ
มื้อแลงบ่ เออ มื้อแลงค่อยไปช่วงบ่ายสองบ่ายสามแหม
อืม
แดดอ่อนๆจักหน่อยชวนยายจ้อยไปนำ
บ่มันสิไปแล้วบ่อีจ่อย
มา แม่นบ่
อืม บ่มันไปแล้ว
เพิ่นทันได้ว่างดอก
มันบ่ยากมันเกี่ยวข้าวแล้วล่ะ
แม่นอยู่บ่ยากหั้นล่ะ
ลกออกซะมันงำ
มันงำกันเด็ดต้นหนึ่งซั้นแม่ เออ เอามาปลูกข้างนอก <laughs>
อืม
เอามาปลูกข้างนอก
งำผักหอมบัว
อืมหั้นเด็ดต้นหนึ่งก็เอาออกโลดหั้นน่ะ
เอาออกเนาะ
เออ เอามาปลูกข้างนอก เออ
มันงำผักหอมบัว
มันงำกัน แม่ว่ามันงำกันว่าซั่น นางเอกช่องข่อยก็ เข้ามารับชมคลิปให้ได้โคไอ้นั่นแหน่เด้อให้ได้มีรายได้เข้าช่องนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ละสิเลี้ยงนี่ละคุณแม่นี่ละนางเอกช่องข่อยนี่ละ คันได้เงินเดือนเดือนนี้โอ้ข่อย เฮ็ด ข่อยสิเอาให้เลยนี่ มันสิได้จักพันบุ <laughs> ร้อยร้อยดอนกันสิโอ้ร้อยอันนี้ก็สิได้แค่สามพันกว่าบาท <laughs> บ่ได้หลาย มันบ่ถึงสองสามพัน คันสองพันจั่งซั้นก็ไคอยู่อันนี้ร้อยเดียวหนึ่ง ร้อยเดียวก็ได้สองพันบาท คันสอง คันสองพันคันสองพันเงินเขาก็ได้เป็นหมื่นพู้นเด้อแม่หมื่น หมื่นกว่าสองหมื่น แต่ว่ามันบ่ฮอดจักเที่ย น่ะพี่น้อง คุณแม่ ทำแปลงผักนะคะเก็บผักแปลงผัก แล้วก็เอาหญ้าออกจาก นานผัก บรรยากาศเช้านี้ก็ อากาศเย็นอยู่ลมอยู่เนาะมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็ลมมื้อนี้ก็ลม คันลมจั่งซี้บ่ค่อยร้อนปานใดเนาะแม่เนาะ
ไฟดับมื้อคืน
ฮะ
ไฟดับมื้อคืนมันเลย
เออไฟดับเมื่อคืนนี่ <laughs> ไฟดับเมื่อคืนนี่บักพวกมันไปแปลงตรงอันอันหลอดนั่นให้อยู่หัวนั่นติดแล้ว <laughs> มันเฮ็ดให้ติดแล้วแต่ว่าตัวนี้มันเฮ็ดบ่ได้มันพังแล้ว สิได้ซื้อใส่ใหม่ ก็เลยบอกว่าคันเขาแล่นมาสิได้ซื้อมาใส่ใหม่ซื้อติดหัวเบิดเลยนะห้าดอก ห้าดอกก็ซื้อมาติดใส่หัวห้าดอกเลย อีนุว่าสิซื้อใส่อยู่บ่แม่นบ่
ซื้อใส่บ่รู้บ่รู้มัน
จักบ่ฮู้คือกัน
ก็เว้าอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามัน
เออ
มันบ่มา
ซื้อใส่มันก็จั่งค่อยสิหุ่งเรือนมันก็อ๋อเหียเหีย ล่มล่ม